มาดามเกดปรับเกมรุกดันยอดขายจ่อขยายตลาดต่างประเทศพร้อมเปิดตัวฮวาซาแอสตาคิวเทนดึงเอไชยามิตรชัยเป็นพรีเซนเตอร์ บริษัทมาดามเกตกางแผนลุยตลาดต่างประเทศพร้อมเปิดตัวสินค้าใหม่ฮวาซาแอสตาคิวเทนผลิตภัณฑ์แอสตาแซนทินที่เน้นเรื่องการชะลอวัยเหมาะสำหรับคนรักสุขภาพที่ไม่มีเวลาอยากดูดีมีศิลปินหนุ่มหล่อเอไชยามิตรชัยเป็นพรีเซนเตอร์จากกลุ่มคนรักสุขภาพ จากความสำเร็จที่ผ่านมาทำให้บริษัทเร่งพัฒนาสินค้าใหม่อย่างต่อเนื่องเพื่อเป็นทางเลือกใหม่สำหรับผู้บริโภคโดยล่าสุดได้เปิดตัวสินค้าใหม่ฮวาซาแอตตาคิวเทนเป็นสินค้าแอสตาแซนทินที่เน้นช่วยเรื่องการชะลอวัยด้วยสารสกัดสุดพรีเมียมที่นำเข้าจากสามประเทศตอบโจทย์สำหรับคนอยากดูแลผิวตัวเองแต่ไม่อยากทานอาหารเสริมหลายๆตัวเพราะฮวาซาแอตตาคิวเทนรวบรวมทุกอย่างที่ช่วยเรื่องการชะลอวัยมาให้ในหนึ่งกระปุกโดยมีเอไชยามิตรชัยมาเป็นพรีเซนเตอร์และ partner เพราะเป็นศิลปินที่ให้ความสำคัญเรื่องสุขภาพแม้จะทำงานหนักแต่ยังดูแลสุขภาพเป็นอย่างดีแทบไม่น่าเชื่อว่าจะอายุ ห้าสิบ แล้วแต่ยังดูหล่อและดูดีสะท้อนถึงบุคลิกและเอกลักษณ์ของฮวาซาแอตตาคิวเทนผลิตภัณฑ์สำหรับคนรักสุขภาพและไม่อยากดูแก่เกินวัยค่ะ
จริงๆวันนี้เป็นการเจอกันแบบเต็มตัวครั้งแรกค่ะ เป็นการถ่ายโปรไฟล์ครั้งแรกค่ะ หลังจากที่เรามีการดีลกันไปเป็นปีค่ะ กว่าจะได้มาร่วมงานกันวันนี้นะคะ
ครับ
อืม
เพราะว่าจริงๆผมอะรับเป็นพรีเซนเตอร์ก่อนที่จะรับเนี่ยมาดามก็โทรเข้าไปบอกว่าพี่เอหนูทำสินค้าตัวหนึ่งก็เลยถามไปก่อนว่าคืออะไรตัวอะไรนะครับก็เลยมาตกผลึกที่นี่แอสตาแซนทีนตัวนี้นะครับจริงๆแล้วอะเรารู้อยู่แล้วแหละว่ามันต้องกินขอเวลาก่อนนะมาดาม
ใช
ส่งขอ่งมาให้พี่เอก่อนนะครับแล้วก็นี่ก็เป็นคนที่แบบว่าพอจะกินนะเนาะเราก็ต้องไปเช็คไปไปทดลองก่อนนู่นนี่นั่นครับไปหาคุณหมอแล้วอะไรแล้วครับหมอครับทานได้ไหมปลอดภัยไหมนู่นนั่นกลัวกลัวเพราะว่าอายุก็ไม่น้อยแล้วอายุก็เยอะอยู่นะครับก็เลยบอกว่าทำออกมาตกผลึกมาเป็นตัวนี้ก็เลยปลอดภัยจนมาวันนี้ครับจริงๆแล้วนะผมอะรับเป็นพรีเซนเตอร์ได้ก็เลยประกาศตัวเลยว่าเป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็เป็น partner ของแบรนด์เรา
อ๋อคือร่วมลงทุนไปด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ร่วมไปแล้ว
อ่ะทำไมถึงจะต้องเป็นพี่เอถึงได้ตื้อนานขนาดนี้
ภาพมันชัดมากค่ะว่าต้องเป็นเอไชยาเท่านั้นสำหรับสินค้าตัวนี้ คือด้วยความที่ภาพลักษณ์ของพี่เอค่ะ เป็นคนที่ดูแลสุขภาพค่ะ และเราก็มั่นใจในตัวสินค้าของเราว่า ถ้าพี่เอได้ทานเนี่ย จะต้องรู้สึกว่ามันเปลี่ยนแปลงได้จริง มันชะลอวัย มันลดอายุ แล้วมันทำให้หน้าใสหน้าเด็กขึ้นได้จริงค่ะ แล้วหลังจากทานก็คือนี่เลยค่ะ ภาพแบบนี้เลยค่ะ ได้แบบนี้เลย
ใน part ของพี่เอพอได้ทานแล้วมันรู้สึกความเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงบ้าง
จริงๆอะนะครับเนี่ยประมาณเกือบปีแล้วนะที่พี่ได้รับไปอะครับแล้วอย่างวันเนี้ยฮะเห็นผลชัดๆเลยนะมาถึงแล้วอะช่างเขาก็จะสังเกตว่าพี่เอหน้าพี่เอผิว เรื่องผิวเรื่องหน้าอย่างเงี้ยครับ คือมันชะลอวัยได้จริงๆ มันชะลอวัยได้จริงๆ มันคือการดูแลจากภายในสู่ภายนอกเลยครับ
ระดับเซลล์ค่ะ
ระดับเซลล์มันปรับเซลล์ด้วยนะครับ
ใช่
เพราะฉะนั้นเลือดฝาดในตัวเราอะครับ มันก็แบบเหมือนสมบูรณ์นะฮะ แล้วนวัตกรรมของเขาที่ที่ใช้มาที่มามันจะเป็น
เป็นพี
พี แคป
แคป ใช่ค่ะ คือเม็ดแคปซูลของเราเป็นเจ้าแรกแล้วก็เจ้าเดียวในประเทศไทยที่
พีแคป อืม
สารสกัดของเราจะสามารถดูดซึมได้ดีกว่าทั่วไปถึงสิบเท่าเลยค่ะ
อืม แล้วแอสตาแซนทีนเนี่ยนะครับ จริงๆอะเราจะรู้นะครับว่าหลายๆไปหลายๆที่เขากำลังเป็นที่นิยมมากๆเลย ที่ผมไปถามกับคุณหมอแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญ ก่อนที่จะรับขอโทษนะ ต้องบอกความจริง
<laughs> ค่ะ
ถามว่า แอสตาแซนทีนเนี่ยมันดียังไงครับคุณหมอพี่กินไปเลยแล้วมันจะช่วยชะลอวัย และยิ่งงานของเราอะครับ มันมันงานออกหน้าสื่อต้องดูแล
ค่ะ
จริงเหรอ จริงครับ เพราะว่าอะไรตัวพี่อะพี่เคยเจ็บจี๊ดมาแล้ว เดินเดินไปอะครับ เพราะว่าบางทีเราก็ปล่อยตัวบ้างอะไรบ้าง ก่อนที่จะมาเจอกับตัวเนี้ยนะครับ แก่จังเลย เล่นลิเกแก่มากอะไรอย่างเงี้ยครับ เจ็บนะ เจ็บมากๆเลย แล้วเพราะว่าจริงๆอะภาพลิเกของเราอะมันเคยมันเคยแต่งออกมาแล้วอะจนพี่เคยมีตอนนั้นอะจะหยุดคะจะหยุดเล่นลิเกไปเลยนะ จนแม่ต้องมาให้กำลังใจพี่อะบอกว่าใจเย็นๆก่อนลูกคนอื่นอายุมากกว่าเขาก็ยังเล่นได้เราต้องรักษาวัฒนธรรมเอาไว้ ได้ยินคำนั้นมาแล้วก็เลยมาเจอกับแอสตาแซนทีนเนี่ยตัวเนี้ย แล้วของเขาเนี่ยนะครับ มันอยู่ที่เทือกเขาหิมาลัย
ใช่ค่ะตัวแอสตาของเราเป็นแอสตาไซค่ะคือจะไม่เหมือน
นำเข้า อืม
astaxanthin ทั่วไปค่ะตัวเนี้ยตัวสาหร่ายสีแดงที่เราใช้ค่ะต้องนำเข้ามาจากต่างประเทศจากประเทศญี่ปุ่นแต่สาหร่ายตัวเนี้ยจะปลูกในบริเวณที่เป็นแหล่งน้ำบริสุทธิ์ของเทือกเขาหิมาลัยเท่านั้นค่ะซึ่งมันจะมีความเข้มข้นสูงกว่าทั่วๆไป
อืม อืม อุดมไปด้วยแร่ธาตุว่างั้นดีกว่านะครับ
ใช่
วิตามินก็จะอยู่สูงมากๆเลยที่เขาไม่ค่อยเอามาใช้กันนะครับ
ใช่ค่ะ
มันมีหลายสถานที่นะครับ สาหร่ายแดงคุณต้องทำความเข้าใจด้วยนะ ไปเปิด Google ดูก็ได้ครับ มันมีหลายๆที่แต่มีอยู่ที่หนึ่งที่เขาเอามาเนี่ยฮะ ที่ญี่ปุ่นเนี่ยคือเป็นที่
เป็น top เลยใช่ค่ะ
ทั่วโลกเขายอมรับตัวท็อป ก็เลยบอกว่าเออดี ดีจังเลย
อย่างก็
ไม่ใช่แค่แอสตานะคะ ใส่ใส่ทั้งโคเอนไซม์ คิว เท็น จากญี่ปุ่นด้วยแล้วก็จะมีตัวคอลลาเจนแล้วก็วิตามินซีที่ไม่เป็นกรดไม่กัดกระเพาะจากอเมริกาด้วยค่ะ
ใช่ครับ
คือนำเข้าสารสกัดจากหลายประเทศเลย
ครับ
ใน part ของการทำธุรกิจทำไมพี่เอนอกจากเป็นพรีเซนเตอร์แล้วทำไมถึงอยากมาร่วมลงทุนตรงนี้ด้วยครับ
คุณครับบางทีแล้วอะเราก็อยู่หน้าจอมานานนะอยู่กับสื่อมาเยอะมากเลย ตัวพี่เองเนี่ยเคยเขาเคยถามพี่ว่าเลิกลิเกไปเลิกนักแสดงไปจะไปเป็นอะไร แล้วพอดีเราอะมันมันมีมันมีช่องทางอะครับแล้วก็มาคุยกับน้องน้องน่ารักมากๆครับก็เลยบอกมาสิถ้าเกิดว่าหนูไม่รังเกียจพี่ก็เอามาร่วมงานกันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วน้องน่ารักมากจริงๆพอได้ร่วมงานกันอย่างวันเนี้ยครับมาเปิดตัวมาถ่ายงานกันอย่างเงี้ยนะครับเรามีความรู้สึกว่าเหมือนทำกับครอบครัว
ใช่ขอบคุณค่ะ
อุ่นใจ
แต่อ่าในเรื่องของการตลาดของผลิตภัณฑ์เราปีนี้เราตั้งเป้ายังไงบ้างครับผม
ค่ะ ปีนี้เราตั้งเป้าตัว ฮวาซา แอสต้า คิว เท็น ที่หนึ่งล้าน หนึ่งล้านเซตค่ะ แล้วก็มี plan จะขยายธุรกิจไปที่ต่างประเทศด้วยค่ะ คือเรามี partner ทั้งในไทยแล้วก็ในต่างประเทศค่ะ
ครับ
อืม
ช่องทางการจัดจำหน่ายตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครที่ดูอยู่แล้วสนใจจะซื้อได้ทางไหนบ้าง
สนใจ
อ๋อ
ช่องทางครับ
สำหรับคนที่สนใจนะคะ สินค้าตัวนี้เริ่มมีวางจำหน่ายแล้วค่ะ สามารถสั่งซื้อได้ทั้งใน Facebook ค่ะ Instagram อ่า Marketplace ทั่วไปค่ะ Shopee Lazada TikTok ค่ะ แล้วก็ตัวแทนจำหน่ายที่มีกระจายอยู่ทั่วประเทศค่ะ
ครับ
อ่ะให้พี่เอสุดท้ายฝากผลิตภัณฑ์กินแล้วจะ
ฝากด้วยนะครับ คุณพ่อคุณแม่แล้วก็แฟนๆของพี่เอไชยามิตรชัยนะครับ ฮาวาซ่าแอตตา คิว เท็น ตัวนี้นะครับ ต้องบอกว่าพี่ไม่ได้เป็นแค่พรีเซนเตอร์ แต่จริงๆแล้วอ่ะพี่คือผู้ทดลองใช้จริง แล้วก็ทดลองมาแล้วเกือบปี ถึงได้วันนี้ครับประกาศแล้วว่าเออเรามั่นใจแล้วนะครับ แล้วก็สารสกัดเนี่ยมันได้ผลอย่างที่เห็นอยู่เนี่ยครับ รูปลักษณ์ของเรา ผมต้องรักษาร่างกายเอาไว้ เพราะว่าจริงๆอ่ะเราใช้หน้าตาอยู่ทางหน้าสื่อด้วย
ใช่ค่ะ
หลายคนมีปัญหามากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาในเรื่องของแก่ก่อนวัยก็ดี เพราะว่าการทำงานของคนเราต้องยอมรับอยู่อย่างนึงว่าบางทีมันส่งผลกับความเครียด พอเครียดมากๆเข้าอ่ะ ตีนกาก็มานู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายเลยครับ ตัวเนี้ย มันได้ผลจริงเพราะอะไรรู้ป่ะ พอเรากินเข้าไปปั๊บแล้วครับ มันได้คือมันจากข้างในสู่ภายนอกออกมาเลย เพราะฉะนั้นมันมันมันได้ทั้งผิวได้ทั้งโอ้โห
ใช่ค่ะผิวหน้าฝ้ากระจุดด่างดำรวมถึงลดอายุในระดับเซลล์เลยค่ะ
ฝากด้วยนะครับทุกๆคนครับ ถ้าเกิดว่าใครที่กำลังมองหาแอสตาแซนทีนอยู่นะครับ ตัวนี้ครับ ฮาวาซาแอสตาคิว เท็น ครับ
ขอบคุณค่ะ